นี่ครับ เอฟ ซี ตัวนี้เล็กหน่อยฮะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน นี่ครับได้ตัวนะฮะตัวนี้ก็โลกว่า เล็กกว่าตัวในกระสอบครับ นี่ฮะ เอฟ ซี โอ้วันนี้ฉมัง สองตัวแล้วครับปลาชโด นี่นะครับ เอฟ ซี พอได้ข้าวข้าว <coughs> เอาไปใส่เกลือตากแดดครับ อ่ะฝากพบกับช่องพรชัยหมูกระทะนะครับ เอฟ ซี ตัวที่สอง นี่ครับ ว่าอยู่ในน้ำไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่า มาคนเดียวจับ โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้ เลยถ่ายบนบกให้ดูครับ เอฟ ซี ตัวที่สอง ตัวนี้ โลกว่า ตัวแรกอยู่ในกระสอบก็สามสี่โลครับ นี่นะครับ ตัวที่สองผ่านไป ใช้อกไก่ตกครับ โอ้สุดยอดวันนี้ ต่างทีก็หลุดไปตวง มีหลายตัวแน่เลยครับ เดี๋ยวจะลองดู นี่ครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะสั้นๆ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย